สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นช้างบังคับรีโมทกันนะครับนี่มาไปเลย let's go นี่ อืม นี่ช้างตัวนี้เต้น อืม เอา เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเปิดสวิตช์เขาก่อนอ่ะ นี่ น่าไงครับ เป็นช้างเต้นที่น่ารักมากเลยนะครับ อันนี้ระบบ stop ป่ะ นี่อันนี้ก็จะ stop นี่แล้วลองกดเพลงที่ที่สาม อ่ะ อ๋ออ้าวรีโมทไม่ติดอ๋อมันมันน่าจะ เนี่ย เนี่ย อ่ะผมผมต้องกดพร้อมๆกัน อ่ะ อ่ะ ว้า หงายท้องไปเลยนะครับ นี่ดู อ๋อ อ๋อเป็นไงครับน่ารักไหม มีไฟด้วย โคตรเฟี้ยวเลย เนี่ยไอ้ยะไอ้ยะ อันนี้ตัวละห้าร้อยเก้าสิบบาท ก็โอเคนะถ้าเต้อาจารย์ ยังเฟี้ยวเลยอ่ะดูสิมันเพื่อนอืม อืมอืมคว่ำ อ่าโอเค อ่ะไหนเราลองเล่นท่ามันอีกทีอีกอีกทีหนึ่งสิ อ่ะกดสิอะไรก็ได้อ่ะให้เต้นหน่อย อ่าโอเคก็วันนี้เท่านี้ละกันอ่าบายบาย <laughs> นอนแล้ว